เรือตัดน้ำแข็งเสวี่ยหลง-2 ของจีนได้รับการออกแบบเพื่อรองรับภารกิจสำรวจขั้วโลก โดยมีการติดตั้งอุปกรณ์และฮาร์ดแวร์ขั้นสูงในการทำวิจัย หลังจากเดินทางกว่า 1 เดือน เรือเสวี่ยหลงและเรือเสวี่ยหลง-2 เดินทางมาถึงบริเวณแผ่นน้ำแข็งแอนตาร์กติกแล้ว โดยเรือเสวี่ยหลง-2 กำลังปฏิบัติภารกิจทำลายน้ำแข็ง และจะนำทางเรือเสวี่ยหลงไปยังสถานีวิจัยจงซาน ซึ่งเป็นสถานีวิจัยแห่งที่ 2 ของจีนในแอนตาร์กติกา เรือตัดน้ำแข็ง2ลำนี้ออกจากกวางโจวมณฑลกวางตุ้ง เมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยมีภารกิจสำรวจแอนตาร์กติกเป็นเวลา 7 เดือน เรือเสวี่ยหลง-2 ได้รับการออกแบบสำหรับภารกิจนี้ เช่นมีการติดตั้งเสาที่หัวเรือ เพื่อวิจัยเรื่องการแลกเปลี่ยนไอน้ำ คาร์บอนไดออกไซด์และมีเทนในทะเลและชั้นบรรยากาศ และการเคลื่อนที่ของชั้นบรรยากาศ รวมถึงการคาดการณ์สภาพอากาศนอกจากนี้บริเวณใต้หัวเรือของเรือตัดน้ำแข็ง ยังได้รับการออกแบบให้เป็นกระดูกงู
讲呢，就是我们在船
กัปตันของเรือเสวี่ยหลง-2 กล่าวว่า
底部
การออกแบบกระดูกงูช่วยลดผลกระทบของฟองอากาศที่เกิดจากการเคลื่อนที่ของเรือ
设置的一个大概6船舶在航行的时候，船底会产生大量的气泡，有了箱型龙骨，
ซึ่งช่วยปรับปรุงคุณภาพข้อมูลจากเซ็นเซอร์ด้วย
我们就可以屏蔽掉大部分气泡的影响，
ที่ท้ายเรือยังมีดาดฟ้าเปิดขนาด 600 ตารางเมตร
提高这些探头和传感器的数据质量。
พร้อมเครนต่างๆ ใช้สำหรับจัดเก็บอุปกรณ์ต่างๆ และมีช่องเก็บตู้คอนเทนเนอร์ 8 ช่อง รองรับตู้คอนเทนเนอร์ที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ และใช้เป็นห้องปฏิบัติการเคลื่อนที่ได้ด้วย ส่วนด้านกลับขวาของท้ายเรือเป็นห้องควบคุมกลางสำหรับการปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ เรือตัดน้ำแข็งยังมีพื้นที่ห้องปฏิบัติการกว่า 580 ตารางเมตร
二主要是用来做生物
เมื่อนักวิจัยได้ตัวอย่างจึงสามารถเริ่มวิเคราะห์และประมวลผลเบื้องต้นได้ทันที
和化学实验用。这是我们的恒温震荡器，也叫做摇床，
นักวิจัยกล่าวว่าห้องปฏิบัติการใช้สำหรับการทดลองทางเคมีและชีวภาพเช่นการเพาะเลี้ยงจุลินทรีย์
它是用来培养微生物的。这里是烘箱和恒温培养器。靠近工作台的话是微生物专业
การทดลองฟักไข่จากตู้ฟักไข่ที่มีอุณหภูมิคงที่
常会用到的一个设备，可以支撑大部分
โดยมีนักวิจัยหลายทีมใช้งานห้องปฏิบัติการบนเรืออย่างต่อเนื่อง
生物和化学的一些实验。海洋作业期间就会络绎不绝，昼夜都会有人在。